สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 11 เมษายน 2566 นะครับเมื่อวานนี้เป็นวันที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับก่อนหน้านี้นะครับเพราะว่า US ดอลลาร์นะครับกลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้งนะหลังจากที่ ช่วงก่อนหน้าเนี่ยมีการตัวอ่อนค่าลงอย่างหนักเลยนะครับจากการที่นักลงทุนเนี่ยมองว่าเฟดอาจจะถอนคันเร่งในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับโดยที่อาจจะปรับขึ้นเพียงแค่ 0.25% หรืออาจจะคงดอกเบี้ยไว้ในการประชุมครั้งหน้านั่นเองนะครับทีนี้ US ดอลลาร์มันก็เลยปรับตัวอ่อนค่าลงมาอย่างหนักเลยช่วงก่อนหน้านะครับแต่ในท้ายที่สุดเมื่อวานนี้นะครับก็มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับแล้วก็แข็งค่าขึ้นมาเยอะด้วยนะครับมันก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำเองก็ปรับตัวร่วงลงนะครับรวมถึงสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะอย่างเช่นตัวยูโรนะครับตัวสกุลเงินปอนด์ก็ปรับตัวอ่อนค่าลงด้วยเช่นกันโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสกุลเงิน US ดอลลาร์นั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะในวันนี้อาจจะไม่ได้มีข่าวที่ทำให้ดอลลาร์เนี่ยผันผวนมากมายนักนะครับแต่ในสัปดาห์นี้ยังมีอีกหลายตัวเลขนะครับอาทิเช่นตัวเลข CPI นะครับ PPI ซึ่งเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงสถานการณ์เงินเฟ้อในสหรัฐนะครับแล้วก็ตัวเลข Retail Sale ด้วยเป็นดัชนียอดขายปลีกนะครับแล้วก็รายงานการประชุมของ FOMC นะครับที่ประชุมไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานั่นเองนะทั้งหมดนี้นะครับจะประกาศตั้งแต่วันพุธ พฤหัสแล้วก็ศุกร์เป็นต้นไปนะครับเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังความผันผวนเอาไว้ด้วยนะครับวันนี้เราอาจจะหาจังหวะเทรดตามเทคนิคได้นะครับแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นนะครับสิ่งที่ ทำให้ US ดอลลาร์เนี่ยนะครับปรับตัวแข็งค่าขึ้นมานะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นการอ่อนค่าลงของสกุลเงินเยนด้วยนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับต้องบอกว่าผลัดเปลี่ยนแล้วนะครับอย่างเป็นทางการสำหรับตำแหน่งประธาน BOJ หรือว่าผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยนั่นก็คือคนเก่านะก็คือคุณคุโรดะนั่นเองดำรงตำแหน่งมาตั้งแต่ปี 2013 นะครับเป็นวาระทั้งหมด 10 ปีด้วยกันค่อนข้างยาวนานเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยได้เปลี่ยนอย่างเป็นทางการแล้วก็คือเป็นคุณคาซุโอะอุเอดะนะครับต้องบอกก่อนว่านโยบายของ BOJ เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะว่า เป็นประเทศเดียวนะครับที่ใช้นโยบายอัตราดอกเบี้ยติดลบ 0.10% นะครับแล้วก็ใช้เวลาใช้แบบนี้นะครับมาเป็นเวลานานแล้วนะโดยที่คุณคุโรดะ ประธาน BOJ คนเก่าเนี่ยบอกว่าการที่ใช้นโยบายแบบนี้เนี่ยหนึ่งเลยเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้สามารถเติบโตได้ยิ่งขึ้นเพราะเขายังเชื่อว่าเงินเฟ้อในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมันไม่ได้มากไปกว่า ที่ BOJ คาดการเอาไว้เลยนะครับก็ยังอยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเหมือนกับประเทศอื่นๆด้วยนะครับนะในขณะเดียวกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยประเทศอื่นๆเองก็ปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อมันเยอะขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัว Japan Yen เนี่ยปรับตัวอ่อนค่าลงมาในช่วงตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับทีนี้นะครับนะประธาน BOJ คนใหม่คุณคาซูโอะอุเอดะเนี่ยก็ได้มีการ แถลงเมื่อวานนี้นะครับว่าตัวเขาเองเนี่ยมองว่าญี่ปุ่นเองนะครับยังอาจจะต้องใช้นโยบายแบบเดิมอยู่นะครับเพราะว่าเป็นนโยบายที่ค่อนข้างเหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจณช่วงเวลานี้นะครับเขาใช้คำว่าณช่วงเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรการันตีได้นะครับว่าในอนาคตเขาจะเปลี่ยนหรือไม่นะครับก็ให้เราติดตามกันต่อไปแต่ว่าเท่าที่ทราบมานะครับเท่าที่จับสังเกตได้ก็คือ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเวลาเขาจะเปลี่ยนอะไรเนี่ยเขาจะค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับก็อาจจะไม่ได้รีบร้อนเหมือนกับเช่นอเมริกาหรือว่าอังกฤษหรือว่าทางยูโรโซนมากมายนักนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับ เมื่อเขาไม่ได้เปลี่ยนมานานแล้วนะถ้าเกิดว่าเขาเปลี่ยนนโยบายขึ้นมาในอนาคตนะครับเชื่อว่าจะทำให้เกิดความผันผวนกับสกุลเงิน JPY ได้นะครับโดยเฉพาะลงทุนหลายๆรายนะครับเริ่มที่จะเทขายตัวพันธบัตร ของญี่ปุ่นแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เองนะเท่าที่ดูมานะครับก็เริ่มที่จะเตรียมเทขายแล้วสำหรับบอนด์ญี่ปุ่นที่มีอายุ3ปี30ปีนะครับเพราะเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการเงินของญี่ปุ่นไม่ช้าก็เร็วนะครับใช้คำว่าในอนาคตนะเพราะฉะนั้นก็ให้เราเฝ้าติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับส่วนประเด็นอื่นๆนะครับนะก็ มีประเด็นที่ World Bank นะครับตอนนี้ได้ทำการประชุมกับ IMF นะครับซึ่งเป็น2องค์กรการเงินใหญ่ระดับโลกนะครับก็ประชุมเตรียมร่วมมือกันนะที่จะออกมาตรการเพื่อปรับโครงสร้างหนี้ให้กับประเทศขนาดเล็กนะครับที่มันมีปัญหาหนี้เสียแล้วก็การผิดนัดชำระหนี้เนี่ยนะเพื่อที่จะได้ทำให้ประเทศเหล่านี้เนี่ยสามารถฟื้นตัวนะครับแล้วก็ให้ระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันสามารถกลับมาเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีกับเศรษฐกิจโลกนะเพราะว่าเราอย่าลืมว่า โลกของเราเนี่ยไม่ได้มีแต่ประเทศใหญ่ๆนะครับบางทีแล้วเนี่ยประเทศเล็กๆเองก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศใหญ่ๆเนี่ยสามารถเติบโตขึ้นไปได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับประกอบกับตัว World Bank เองเนี่ยก็ได้คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะออกมาดีขึ้นนะครับดีขึ้นจาก 1.7 เนี่ยเปลี่ยนเป็น 2% ก็ขึ้นมา 0.3 นะตั้งแต่ที่คาดการณ์ไว้ในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมานั่นเองครับก็เรียกได้ว่ามีแต่สัญญาณดีๆนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อ ของสหรัฐซึ่งเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยลดลงอีกนะครับตรงนี้ก็อาจจะทำให้ ความกังวลใจต่างๆของนักลงทุนทั่วโลกเนี่ยนะครับมันผ่อนคลายลงได้นั่นเองครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางเทคนิคกันบ้างนะครับเมื่อกี้เราว่ากันเรื่องปัจจัยพื้นฐานไปแล้วนะครับราคาทองคำนะครับที่น่าสนใจนะผมตีเส้นไว้มากมายเลยนะครับอย่างที่เรียนให้ทราบไปเมื่อวานนี้นะครับราคาเนี่ยได้กลับตัวลงมาเพื่อ test กรอบสามเหลี่ยมนะครับหรือว่า triangle ที่เขาหลุดขึ้นมาทีนี้นะครับขออนุญาตแบ่งเป็น2 test นะครับเพราะว่าโซนที่น่าสนใจเนี่ยนะครับมีอยู่2โซนด้วยกันวันนี้ถ้าเกิดว่าราคาสามารถยืนเหนือ 2,001 ขึ้นไปได้นะครับแบบนี้เนี่ยเท่ากับว่าทะลุตัว trend line ย่อยนะหรือว่า speed line เนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่จะสามารถปรับตัวสูงขึ้นทำ new high หรือว่าทดสอบ high เดิมได้อีกครั้งนะครับแต่ในอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าราคาไม่สามารถที่จะปรับตัวผ่านบริเวณ 2,001 ได้นะครับก็มีโอกาสที่จะกลับลงมา test โซนเดิมอีกครั้งนะครับที่บริเวณ 1,981 นะครับจนถึง 1,976 ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มี trend line ย่อยๆด้วยนะครับนะอย่าลืมว่ามันก็สามารถทำได้นะฮะในทางเทคนิคนะครับ เพราะว่า สุดท้ายแล้วนะครับ ใครที่เทรดหน้า buy เนี่ย stop loss ของคุณเนี่ยก็ควรจะอยู่ไม่เกิน 1,948 นะครับ เพราะฉะนั้นยังมีพื้นที่ให้ราคาทองคำสามารถย่อได้อีกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายืนเหนือ 2,001 ไปเลยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้เลยนะครับ ทีนี้ก็อาจจะต้องติดตามข่าวสารจากทางสหรัฐกันให้มากหน่อยนะครับ เพราะว่าน่าจะส่งผลต่อราคาทองคำได้นั่นเองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ราคาน้ำมันนะฮะยังคงวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ง่ายๆครับ หลุดฝั่งไหนเทรดฝั่งนั้น แต่ให้ระมัดระวังการ false break ด้วยนะครับ เพราะว่าการ false break เนี่ยอาจจะทำให้พอร์ตของนักลงทุนเกิดความเสียหายได้นะครับ โดยที่ถ้าเกิดว่าหลุดลงนะครับ เป้าหมายง่ายๆนะครับ เราก็คาบจาก high นี้นะครับถึง low นี้ได้เลยนะก็อาจจะลงมาปิด gap นะที่โซนบริเวณ 78.85 นะครับจนถึง 75.71 นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าหลุดขึ้นนะครับ ถ้าหลุดขึ้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไป test แนวต้านใหม่นะครับ บริเวณ 83.358 ด้วยได้นะครับนะแล้วก็อาจจะทำ new high ได้นั่นเองครับ ก็ให้ระมัดระวังไว้ด้วยครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีข่าวการอัปเดตเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้อาจจะไม่ได้มีข่าวในตารางที่มันส่งผลมากมายนัก แต่ก็ให้ระวังการทำกำไรแล้วก็การเทขายทางเทคนิคด้วยนะครับ ยังไงอย่าลืม Money Management Port ดีๆ แล้วก็ตั้ง stop loss กันด้วยนะครับ วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีกำไร ขอบคุณครับ